เป็นแมวสายพันธุ์ใดเนาะ
อันนั้นกับสก็อตติชเหมือนกันจ้ะ
บ่
จ้ะ อันนั้นเป็นสีบลูจ้ะ
สีบลู เป็นอะไรตั้งไหนครับคือได้มาเลี้ยงอันแมวสวยงามเลยครับผม
อ๋อ ตอนแรกนะจ้าไอ้หนูน่ะก็เป็นเหมือนเป็นทาสแมวอยู่แล้วเนาะจ้ะทาสแมวทาสหมาบัดที่นี่กะอันพอเจ้าของเริ่มมีงานประจำทำเนาะจ้ะเขามีพอมีรายได้ก็เลยว่าอ้าวลองซื้ออันแมวมาเลี้ยงแบบแมวพันธุ์ดีๆมาเลี้ยงกันน่าว่าซั่นจ้ะก็เลยอันไปอันรับแมวมาจากฟาร์มจ้ะ
ครับ ครับ
จ้ะรับมาจากชลบุรีจ้ะ เอาขึ้นเครื่องมากะแล้วบัดที่นี่กะตอนนั้นหนูรับมาจากฟาร์มนี่อยู่ประมาณรวมเบ็ดเสร็จแล้ว18,000เนาะมันจะมีใบจ้ะมีใบ
ครับผม
ไอ้บัดที่นี่กะเอาอันเล้ามาบัดนี้พอเอามาเลี้ยงตัวนึงเสร็จแล้ว แบบว่าอ้าวมันคือน่ารักแท้เอาไปเอามาเลยกลายเป็นแมวงอกจ้ะ <laughs> พอแมวงอกอันตัวที่สองที่สามตามมาเขาก็เริ่มขยายพันธุ์มาที่เนี่ยจ้ะกับเพาะได้ขายจ้ะ
ครับ
จ้ะแต่ว่าตอนนี้คือหนูเลิกเลี้ยงแล้วจ้ะพี่บ่าวแมนเพราะว่าอันเหมือนทุกมื้อนี่ตลาดนะคนเลี้ยงแมวกันหลายเนาะจ้ะหนูก็เลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลย เจ้าของบ่ขายดีกว่า เก็บทำหมันเลี้ยงเองจ้ะ
คือเลี้ยงเองเก็บเอง
เก็บเอง
ดูแลเองเลย
ดูแลเองเลยตอนนี้ก็เลยว่าบ่ขายบ่หยังแล้วจนกว่าเอาถ้าเขาบ่ตายจากเฮาเฮาก็ตายจากเขานี่แหละจ้ะ
บ่ขายบ่หยังแล้ว <laughs> สุดยอดอีหลีครับทั้งหมดมีกี่ตัวครับนี่ครับเนี่ย
ไอ้หนูมีแมวพันธุ์อีกอยู่ประมาณ10 12 13ตัวจ้ะ
12 13ตัว
จ้ะ
การดูแล
อันนี้อันนี้ยังเอามาบ่เบิดได้จ้ะยังอยู่บนบ้านอยู่ในบ้านอีก
บนบ้านก็มีอีก
จ้ะ
ป่าดการดูแลรักษาง่ายป่ะครับแมว
กะหนูจะอาบน้ำให้บางทีกะอาทิตย์หนึงน่ะ อันครั้งหนึงหรือว่าท่านถ้าบ่มีเวลาก็อาจจะเป็นเดือนละครั้งจังซี้จ้ะ
ครับ
แต่ว่าเขาจะบ่ได้ปล่อยให้ออกไปเล่นน้ำนั่นดินนะแม่จ้ะ
อืม
ก็คือให้อยู่แบบในบ้าน แล้วก็ถ้าร้อนก็จะเปิดแอร์ให้เพราะว่าหนูจะเฮ็ดห้องแมวไว้โดยเฉพาะข้างใน
ครับ อืม
จ้ะจะซื้อตู้อบขนให้พร้อม
มีตู้อบขนพร้อม
จ้ามีตู้อบขนพร้อม <laughs> แล้วก็กินน้ำพุจังซี่นะจ้ะแต่ว่าน้ำนี่คือจะบ่อันให้กินพวกน้ำที่เขาไอ้นี่นะจ๊ะอาจจะให้กินพวกน้ำพวกขวดพวกคริสตัลพวกหยังไปจังซี่เพราะว่าเหมือนเขามันจีไอ้นี่กลัวได้จ้ะเพราะว่าระบบภายในของเขามันจะได้บ่เป็นพวกตะกอนเป็นอีหยังไปเกาะพวกลำทรงลำไส้เขาเนาะแล้วก็วัคซีนนี่เขาก็ต้องทำทุกปีจ้ะ
ครับ
ห้ามขาด
ทำวัคซีนทุกปี
จ้ะ
ตอนนี้ทั้งเมิดอยู่นี่คือทำหมันกันหมดแล้ว
ทำหมันหมดแล้วจ้ะทั้งหมาทั้งแมวเบ็ดเสร็จหนูทำหมันหมด แมวบ้านหนูก็ทำ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า อันท่านผู้ชม FC นี่อยากได้อีหลีเหนียว แบ่งว่าเอา
แมวดิจ้ะ หนูบ่แบ่ง
<laughs> บ่แบ่ง เก็บไว้เป็นทาส
เก็บไว้จ้ะ เพราะว่าหนูได้เลี้ยงเขามาแล้ว หนูก็รักเนาะจ้ะ
คือลูกอะเต้
จ้า
โอ้ แต่ว่าก็ลูกหลายเนาะ
<laughs> วันนี้อาหารนี่กะหนูบ่ได้ให้กินพวกเกรดที่แบบว่าโลละ 50 บาทนึงจังซี้จ้ะพี่บ่าวแมน หนูให้กินพวกเป็นอันคานนี้ นี่ อันนี้เป็นทรายจ้ะ
ทราย
ทรายแมวจ้ะ
เอาทรายใดคือเป็นแท่งสิบัดนี้
จ้ะ อันนี้เป็นทรายเต้าหู้จ้ะ
โอ้โห
บางตัวน่ะชอบทรายเต้าหู้ บางตัวชอบทรายเม็ดจ้ะ ก็เลยต้องเอาไว้ให้
อันนี้คือเอาไว้ถ้าเขา
ให้เขาเป็นห้องน้ำจ้ะ
โอ้โห แสดงว่าค่าใช้จ่ายก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
จ้ะ เดือนนึงก็หลายหมื่นอยู่
ป๊าด
เพราะว่าอาหารนี่เดือนนึงตกอยู่ประมาณจัก 30-40 โลได้อะจ้ะ
เดือนนึงอะนะ
จ้ะ
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น สุดยอดเลยท่านผู้ชม นี่แต่ก่อนเป็นฟาร์มแมว
จ้ะ
แต่เลิกแล้ว
จ้ะ มาเฮ็ดเป็นฟาร์มไก่จ้ะ
ก็เลยจับทำหมัน เลี้ยงไว้หมดเลยบัดนี้
จ้ะ เลี้ยงไว้หมดเลย
สุดยอดทางการรักแมวนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชม FC ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรเนี่ยนะครับ จ้ะ อยากเข้ามาขอเยี่ยมชมฟาร์มสิได้บ่
ได้ ได้จ้ะ เข้ามาได้เลยจ้ะ
จะมาได้ทางไหนนะครับ
จากอันเข้ามาที่ไอ้บ้านหนูโดยตรงเลยก็ได้จ้ะ ไอ้อยู่บ้านลาดสโหนจ้ะ ครับ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิจ้ะ เบอร์โทร 0860247940 จ้ะ
สุดยอดเลยครับผม
จ้ะ